สวัสดีค่ะ
แตงโมค่ะ
มิ้นค่ะ
อ้ำค่ะ พวกเรามาจากช่อง เรามาเล่าเขามา
เรามาเล่าเขามาฟัง
ค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็จะมาเล่าเรื่องย่อเรื่องปลาบู่ทองไปฟังกันเลยค่ะ วรรณคดีเรื่องปลาบู่ทอง เศรษฐีชื่อทารกะมีอาชีพจับปลา มีภรรยาสองคน เมียหลวงชื่อนางขนิษฐา มีลูกสาวชื่อเอื้อย เมียน้อยชื่อนางขนิษฐี มีลูกสาวสองคน คนโตชื่ออ้าย คนเล็กชื่ออี้ นางขนิษฐีเมียน้อยมีจิตริษยาเมียหลวง จึงใช้เล่ห์กลมารยาพูดยุแยสามีอยู่ตลอดเวลา เช้าวันหนึ่ง ทารกะออกหาจับปลาพร้อมกับนางขนิษฐา จนกระทั่งสาย ทอดแหได้ปลาบู่ทองมาเพียงตัวเดียว พอนางขนิษฐาขอปลาบู่ทองจะให้ลูกสาวเลี้ยงเอาไว้ ทารกะโมโหจึงคว้าพายขึ้นมาตีนางขนิษฐาด้วยความโกรธ จนนางขนิษฐาสลบและผลักนางขนิษฐาตกน้ำไป เอื้อยเมื่อขาดแม่แล้วก็ถูกนางขนิษฐีพร้อมทั้งลูกสาวทั้งสองรุมรังแกต่างๆนานา และให้เอื้อยทำงานหนักตลอดเวลา จนวันหนึ่งหลังจากที่เอื้อยทำงานบ้านเสร็จแล้ว ได้มานั่งที่ท่าน้ำและร้องไห้ด้วยความคิดถึงแม่ นางขนิษฐามีความห่วงใยลูกสาว เมื่อตายไปก็เกิดเป็นปลาบู่ทอง และว่ายน้ำมาที่ท่าน้ำที่เอื้อยนั่งอยู่ พร้อมกับร้องเรียกเอื้อย เอื้อยจำเสียงแม่ได้จึงมองหาเสียงนั้น ก็เห็นเป็นปลาบู่ทอง จึงรู้ว่าแม่เกิดมาเป็นปลาบู่ทอง แม่จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้เอื้อยฟัง นางขนิษฐีสืบได้ว่านางขนิษฐาเกิดเป็นปลาบู่ทอง จึงให้อ้ายจับปลาบู่มาทำเป็นอาหาร เอื้อยเดินมาเห็นต้นมะเขือที่ถูกฟันทิ้ง เอื้อยก็เก็บต้นมะเขือที่เหลืออยู่ แอบไปอธิษฐานปลูกให้เป็นต้นโพเงินต้นโพทอง ต้นโพเงินต้นโพทองได้งอกเป็นประกายระยิบระยับ ท้าวพรหมทัตได้เสด็จออกประพาสป่า ได้พบต้นโพเงินต้นโพทอง ก็ทรงพอพระทัย ได้รับคำสั่งให้ทหารถอนต้นโพเงินต้นโพทองเพื่อที่จะนำไปปลูกที่พระราชวัง แต่ไม่สามารถถอนขึ้นได้ และทรงทราบว่าเป็นของเอื้อย จึงรับสั่งให้เอื้อยจัดการนำเอาไปปลูกในพระราชวังได้สำเร็จ และเอื้อยก็ได้เป็นพระมเหสีของท้าวพรหมทัต นางขนิษฐีได้ออกอุบายให้อ้ายเข้าวังไปบอกเอื้อยให้รีบกลับมาเยี่ยมพ่อที่บ้าน พ่อป่วยหนัก เอื้อยหลงกลเชื่อจึงกลับบ้าน เมื่อเดินเข้าบ้านก็เหยียบกระดานที่แม่เลี้ยงทำไว้ตกลงไปในกระทะร้อนที่กำลังเดือดอยู่ ขาดใจตายทันที หลังจากที่เอื้อยตายแล้ว นางขนิษฐีก็ให้อ้ายแต่งตัวเข้าไปในวังเป็นมเหสีแทนเอื้อย วิญญาณของเอื้อยได้เกิดเป็นนกแขกเต้าและบินกลับมาที่วังได้พบกับท้าวพรหมทัต นกแขกเต้าได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ท้าวพรหมทัตฟังทั้งหมด เมื่อท้าวพรหมทัตทราบดังนั้น จึงได้พระราชทานกรงทองแขวนไว้ในที่หน้าห้องบรรทม วันหนึ่ง ท้าวพรหมทัตได้เสด็จออกนอกพระราชวังเพื่อทรงคล้องช้าง อ้ายมีจิตริษยาอยู่แล้ว เมื่อเห็นได้โอกาสเช่นนั้น จึงได้จับนกแขกเต้าออกมาถอนขนจนหมดทั้งตัว แล้วส่งให้แม่ครัวนำไปแกงคั่ว ยังไม่ทันที่แม่ครัวจะได้ทำอะไร พอแม่ครัวเผลอนกแขกเต้าก็หนีกระเสือกกระสนเข้าไปในรูหนู และอาศัยอยู่จนกระทั่งขนขึ้นจนหมด นกแขกเต้าอำลาหนูแล้วบินไปอาศัยอยู่กับพระฤาษี พระฤาษีล่วงรู้อดีตของนกแขกเต้าว่าเป็นมาอย่างไร จึงได้ชุบนกแขกเต้าให้กลับกลายร่างเป็นเอื้อยเหมือนเดิม พร้อมทั้งชุบร่างกุมารน้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เพื่อเป็นลูกของเอื้อย ชื่อลบกุมาร ลบกุมารอยากไปพบเสด็จพ่อท้าวพรหมทัต จึงอ้อนวอนแม่เอื้อย แม่เอื้อยจึงอนุญาตให้ไปและมอบพวงมาลัยปริศนาให้ลบกุมารคล้องคอไปด้วย เมื่อลบกุมารได้พบท้าวพรหมทัต และได้ทรงเห็นพวงมาลัยที่คล้องคอลบกุมาร ก็แจ้งในพระทัยว่าเอื้อยยังมีชีวิตอยู่ จึงจัดขบวนเสด็จไปรับเอื้อยเข้าพระราชวัง และเอื้อยทูลขอให้รับนางขนิษฐีแม่เลี้ยงและพ่อเข้ามาอยู่ในพระราชวังด้วย ส่วนอ้ายนั้นกลัวถูกประหารชีวิต จึงชิงฆ่าตัวตายด้วยการกินยาพิษ ท่านท้าวพรหมทัตและเอื้อยลบกุมารก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ
Everybody, get jump!